อ่ะเริ่มเลย ครับวันนี้ ผมอยากรู้นะครับทุกคนทำไมยูทูบเบอร์หลายคนถึงไม่ชอบเกม Battle Cat มาดูกัน ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ คือยูทูบเบอร์ทุกคนที่ผมพูดมาคือว่า Battle Cat อันนี้พูดผิดนะ ยูทูบเบอร์ทุกคนที่เล่นเกมนี้มาเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เกม Battle Cat เนี่ยเป็นเกมที่เสียตังค์เสียตังค์แบบล้มละลายดูนี่นะ ผมเพิ่งจบ chapter สองมาใหม่ๆนะ แล้วคุณดูนะผมได้ตัวอะไรมามาครอบครอง เขาบอกว่านี่คือเกมแบบอัปมงคล ดูนี่นะ uber rare สองตัวนะความจริงได้สามตัว แต่อีกตัวหนึ่งเอาไปย่อยสลาย ดูนะถ้าไม่เชื่อดูนะดูนี่ดีๆนะ ไอ ไอนี่ แล้วคืออันนี้ผมพูดถึงคือมันได้ของดีด้วยไง ของดีที่สุดในชีวิตผมเลยอันนี้นี่นี่นี่ ตัวแรกผมไม่ไม่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวแรกตัวแรกผมได้คือตัวนี้ เล่นมาตั้งนานจนได้ไอ้ตัวนี้มาแต่มันไม่คุ้มเพราะมันไม่โจมตีเป็น area ตัวที่ผมว่าคุ้มสุดคือตัวนี้ โจมตีหมู่เออแล้วโจมตีเป็นกลุ่มเลยนะ แต่ก็เสียคือมันโจมตีช้า คือวิธีดูไอ้พวกนี้ง่ายๆเลย มีส่วนในของมันแตกต่างจากเพื่อนสมมุติไอ้ตัวนี้ใช่ไหม โจมตีได้อะไรดูดีๆโจมตีด้วยแขนร่างใหญ่ก็เป็นแขนอันนี้โจมตีด้วยขาร่างใหญ่ก็เป็นขา ซึ่ง ผมเพิ่งได้การ์ดทองมา อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกประวัติของตัวนี้ว่าผมได้มายังไง เฮ้ยลำบากอีกเลย ต้องมันลำบากตอน ประมาณนี้ ตัวแรกตัวนี้ ได้จากการใช้อาหารกระป๋องซื้อ สมมุตินะอันนี้ไม่ใช่สมมุติอันนี้ความจริง รอบแรกที่ผมได้มาคือตัวเนี้ย คือต้นเกมมันจะมีการ์ดทองให้กับอาหารกระป๋องประมาณหนึ่งซึ่งสุ่มด้วยการ์ดทองไม่ได้ สุ่มด้วยอาหารกระป๋องได้ตัวนี้มา ส่วนตัวนี้สุ่มดีๆแล้วบังเอิญได้ โคตรฟุกเลย แต่ผมชอบตัวนี้สุดนะมันโจมตีทั้งสีแดง เอ่อบินดำหมายใช่เทวดาปะวะ ไม่มันมันคืออะไรอะ นี่ ถ้าเป็นหุ่นยนต์นะ อันนี้ก็เป็น angel เอเลี่ยนซอมบี้อันนี้ตัวอะไร ตัวเป็นอะไรวะ อันไม่รู้ดิอันนี้เป็นทำไม่รู้แต่อันนี้ดีสุดเลย นะฟังนะยูทูบเบอร์หลายคนพูดว่าเกมนี้เป็นเกมที่แบบ โอ้เปลืองทรัพยากรเล่นก็ไม่สนุกแต่ผมยังมีปัญหาเรื่องการจัดเซตทีมอยู่ ซึ่งเซตทีมที่ผมไม่ควรจัดคือ เซตทีมแห่งความชิบหายโลกาวินาศ คือผมต้องการจัดให้มันสวยงามแต่ผมจัดไม่ได้ อันนี้มาพูดเรื่องว่า Battle Cat เป็นเกมง่ายๆนะ ชิบหายแล้ว นี่เป็นอะไร นี่เป็นอะไร ไม่มี อันนี้คือทั้งหมดที่ผมเคยเล่นมาครับ อะไรเนี่ย limited time limited time อะไร limited time วะเมื่อกี้ได้ยินหูแว่วๆอ่าผมว่าผมน่าจะมีเรื่องคุยแค่นี้นะ อย่างแรกในเรื่องประเด็นที่ควรจะคุยคือ Battle Cat มันไม่ใช่เกมแบบ มันไม่ใช่เกมที่ดีขนาดนั้น แต่มันก็แบบดีสำหรับคนที่มีดวง ใช่ มันดีสำหรับคนที่มีดวง ถ้าคุณมีดวงเยอะ ทุกอย่างก็จะเยอะสำหรับคุณ